กำเนิดประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อนจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา ดินแดนนี้เคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษมาก่อน ในศตวรรษที่ 18 มีชาวยุโรปอพยพมาตั้งรกรากในดินแดนที่เรารู้จักกันในปัจจุบันว่าอเมริกา อังกฤษควบคุมอาณานิคมทั้ง 13 แห่งบนชายฝั่งตะวันออก แต่เมื่ออังกฤษเก็บภาษีเพิ่มอย่างหนัก โดยไม่มีสิทธิ์ให้ชาวอาณานิคมร่วมออกเสียง ก็เกิดการต่อต้าน นำโดยบุคคลอย่าง GeorgeWashington และเบนจามิน แฟรงคลิน จุดเปลี่ยนสำคัญคือ สงครามประกาศอิสรภาพปี 1775 ถึง 1783 จนกระทั่งวันที่ 4 กรกฎาคม คศ 1776 อาณานิคมทั้ง 13 แห่ง ประกาศเอกราชจากอังกฤษ และนี่คือจุดเริ่มต้นของสหรัฐอเมริกา ประเทศที่ถือกำเนิดจากอุดมการณ์เสรีภาพ และกลายเป็นผู้นำโลกในศตวรรษต่อมา